นี่ครับ สัญญาณไฟจราจร สัญญาณคนเดินครับ ข้างบนจะเป็นสัญญาณไฟจราจร ตรงนี้จะเป็นสัญญาณคนเดินข้ามถนนสะพานลอยนะฮะ นี่เป็นป้อมของตำรวจนะฮะ สัญลักษณ์ตำรวจเกาหลี ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่คนรอข้ามสายสะพานทางม้าลาย กดปุ่มนี้แล้วจะอยู่ตรงนี้รอ แล้วสัญญาณทางนู้นมันก็จะโผล่มา ถ้าไฟแดงมาแล้วพร้อม สัญลักษณ์บอก ข้างบนตรงเนี้ยจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ เอาไว้ใช้ในยามกลางคืนนะฮะ เนี่ยครับ สัญญาณคนเดินครับผม เนี่ย ให้คนเดินข้ามทางม้าลาย มีกำหนดเวลาด้วย เพราะรถจะติดไฟแดงอยู่อย่างนี้ฮะ สัญญาณ มีกล้องอยู่เยอะแล้วนะครับ เนี่ย กล้อง ทางนู้นก็มีกล้อง ทุกแยกจะมีกล้องวงจรปิด